สบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีเพื่อทุกท่านที่เข้ามาหับส้มซ่องน้องคำเด้อปะลุง ผู้พรคือเก่า ไอคิวเพิ่นกำลังนอนเนาะ พี่น้อง ไอคิวเพิ่นกำลังนอน บ่ฮู้ว่ามีไผมาพี่น้องเอ้ย ป้า น้องนาดพี่น้องลุยฮอดถึงที่เลย
สบายดีพี่น้อง ขับรถมาไกลก็เลยนอนผักพี่น้องเลย
ป้ามีจื้นเด้สนะ
แม่จืดแล้วบ่มีผักแล้วนั่นเราดีใจแล้วได้มาเห็นลานเรา
ป้า
เป็นครั้งแรกเลยแม่จืด
โอ้ แม่ใหญ่จื้นพี่น้องเรามาเวียนเฮือนให้บ่เนี่ยบ่บ่ต้องไหว้นะแม่เอ้ย ป้าไหว้นั่นแหละ ดูพี่น้องบ่แต่มาเพิ่นก็เห็นแล้ว
นอนผักนะ
นอนผักนะยายกินไหมเมื่อ
ยันแล้วยันงูครบ ครบลานแล้ว มันหกแล้วอะ
โอ้ย
ให้พี่น้อง
จูดค่าน่ะเลยเลยแม่
เออ ผู้ไปจูด
ข้าขยันไข่
แม่กกผ้าเอาผู้กลัวไปจูดอยู่กกผ้าเอาผู้
มันบ่ลูกสูงดอก มันบ่
มันจังสีดรดน้ำง่าย
อย่ามันอูด
ไม่ใหญ่จืดเพิ่นสิ
เออแม่ต้องเอามาจูดข้างนอกพุ่นนะโอ้ยเขาสิไป
ป้า พี่น้องน้องคำก็บ่มีเวลาไว้พี่น้องค่ะยากลูกเนาะ
ให้จะไปเจอไก่เฮือนไก่ซาน ทำไมดีพี่น้อง
ป้า ซ้ำว่าเฮาเอิ้นมาไว้เฮือนให้ได้นี่นะเฮาบ่ได้ให้ไว้นะอย่าให้เพิ่นพักผ่อนพี่น้องเอ้ย
เพิ่นเห็นเพิ่นก็อดบ่ได้อยากว่า
แม่น อย่าอย่าดราม่าน้องคำเด้อพี่น้องน้องคำบ่ได้บอกให้เพิ่นเฮ็ดเด้อ
เนี่ยเจมเพิ่นไปเห็นเห็นหยังหยังหน่อยหนึ่งแล้วเพิ่นจะเก็บจะเก็บจากไหว
แม่นแม่น ยอมรับว่าแม่จิเป็นคนดุเด้ ที่หมายเฮาสิไปเลาะป่าจักหน่อย
เนี่ยเจมบาวลานน่ะ
อืม ให้แม่จื้นมาเอาหลาน ลงทุนส่ำใดเนาะนี่เนาะ ไกลเติบเพิ่นน่ะเพิ่นบ่เคยมาจักเทื่อ ครั้งแรกแม่ใหญ่จื้นมา
ฮักก็เห็นข้างแรกพี่น้องเอ้ย
ป้า กินครั้งแรกพี่น้องเอ้ยเพิ่น
มาเห็นเขามา ไกลกระดักกระดอ
แม่น้องน้ำพ้นแห่งบ่อยู่จักมื้อบ่ค่อยอยู่เรือนพี่น้องเอ้ย มีแต่อยู่กันสามคนนี่แหละแต่ละมื้อก็ ครัวกันไปครัวกันมาอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ย
มันก็จะคือห้ำเขาบอก
ว้าย แม่นทำพอไอคิวบ่ ทำมักพร้าว น้ำมักพร้าว
โอ้
แม่มากินแม่น้ำมักพร้าว
มากินน้ำมะพร้าวนี่มามามา
แล้ว
มาเติมพลังก่อนเนี่ยเอา
พอแล้วนะยายเอ้ยพอแล้วพอแล้วมามามานั่งทีนะ พอแล้วเฮายังสิทางอยู่ดอกเฮาสิอันนั้นอยู่สิตัดถิ่มอยู่กกล้วยในข้างมัน มันหกมันเข้าฮอดในห้องน้ำ บ่แม่นสิเป็นหมากอยู่ในห้องน้ำบ่เคยน่ะเห็นเครือมันเข้าน่ะ หันเด้น่ะ หันเด้น่ะน่ะ ก้านมันน่ะใบบ่
ไว้ตัวแบบนี้ ไว้ตัวแบบนี้
ดูพี่น้องแม่จื้น
สงสารแม่ใหญ่จื้นสิตัดทิ้งเบิดเลยแหละก็กล้วยนี่เบิ่งคักแล้วมัน
แม่นแค่แม่นย่าอยู่แล้วตัดถิ่มเบิดแล้วเราบ่อยู่อันนี้ มันก็เลยหก
อยู่กันตามลำพังพี่น้องเอ้ย
แม่นอยู่กันตามลำพัง
อยู่ก็ยากลูก
อืม
หาเวลาก็ยากนี่คือเอาให้พอคิวไปอาบน้ำเลื่อนแล่นไปหนึ่งเขา
บ่ค่อยได้ว่า
ป้าแบบพ่อกินได้กินหมากพี่น้อง
ฮะ
ป้าแบบพ่อได้กินหมากอยู่ นี่
อ่า
ไกลได้เผื่อสิมาฮอดนะครับรถเกินเมื่อย
ป้าแม่นแล้วไกลหั่นแหละ
รถใหญ่ผ่านขี้พุ่นอู้ยพี่น้องเอ้ยเจ้าสิพาแม่ใหญ่จื้นตกคลอง
แม่น งั้นผู้แบกตัวเดียวนี่ก็ย่างวน แม่เฮาก็สิพาเลาะป่าเลาะโคกก่อนพี่น้องเอ้ย น้องนัดพร้อมหรือยัง ฮะ
จักหน่อยจักหน่อย
จักหน่อยเปล่า
อืม
อืมอืม เออเออ เกือบเด้มาต้องขวมซ้ำ
อืม ขวมบ่
เออ
แม่นป่าจกลงเลยบ่
หมอนะ
บ่
ปากมันซุ่มหูหมอน
นี่
โอ้ โอเคได้แบะกันนะว่าสิว่าให้แม่ใหญ่จื้นกิน
กินเด้อพี่น้องของกิน
มันเห็นควงซ้ำเบน
กินแล้วได้บริกิน
มื้อใดสิกินแบะก็บอกเด้อสิลงมากิน
ว้ายมาว่าจังซั่นบ่ เบกำผาตัวเดียวมันสิกินแซ่บอยู่บ่นี่ แม่พ่อเลยนะแม่ มันแดดนั่น มามามา
เอาแล้ว
มันหอนนะมา
นี่ไปปาดให้ใจด้วยเอาไว้ เอาไปช่วยใกล้นี่
เราไปจักเราจะไปจูดไปทางไหน
เนี่ยใกล้
เฮ้ยมาจับให้ขอยดู
มันจังแฟนแหละมันก็จัง
ครับยัง
นาอยู่
อืม คำนี้จืดบุพาเมียนบุได้เมียนพี่น้องเอ้ยโอ้ยผม
เก่งก็ไปนั่นเลยนี่โอ้ยงูมาไข่ใส่
ยุงสิไข่ใส่กูเป็นไข่ยุง
รถถีบนั่งเบ็ดได้นี่
รถถีบคอยนี่
รถถีบจะเบิด
คอยลงมาแปลง คอยสิขี่
แปลงไปให้คิ้วขี่
คอยสิแปลงขี่
เออขี่
เลยลงมา
น้ำมันมันแพงแป้งขี่แล้วขี่ไปน้องบอกน้องบัว
อืม แล้วถีบขี่ รถถีบเก้าน้องเบส
แม่
มันขี่ได้อยู่ มันบ่ เจ้าของเพิ่นบ่ได้ขี่อีกเลยเอาลงมา ว่าสิไว้ขี่มื้อหน้าพี่น้องเอ้ย
เมื่อหน้าก็ได้ไก่ก็เดือกก็เดาไปสิเหาะ
อืม ชั่วโมงหนึ่ง
เนาะ
อืม
เพื่อที่ผ่านบ้านนาป่งไปเพื่อที่เหาะน้องวัดจะไกลเถอะ
ไกลเติบ
อืมวันนี้ขอไข่ขอโคมะข้าวนี่
แต่มาเห็นมาสองคนดี
เห็นอยู่
ไปยืนใกล้ๆใกล้ๆเอาหนังเก็บ
ไว้เพื่อนพี่น้องมีไงผ้าไหวแต่ก็ไหวนะ ถ้าก็ผมมีเวลาไหว
อ้าวเพิ่นมาก็สิ ก็สิตกใจอยู่ดอกว่าเฮือนคือแปลนแท้บัด
อืม
<laughs> แล้วมันเอาดีๆเนาะมันจะ
โอ้
ไปปลูกของลายลางเติบได้เฮือนทางใน
ปลูกได้อยู่ทางล่างก่อน
พอแล้วยายพอแล้ว
ปลูกไก่ทางโพดปลูกเฮือน
อ่ะ
หาที่ยับเขามาปลูกวางในเพราะมันไกลทางแล้วมันขี้ฝุ่นขี้ดิน
แม่นที่ฝุ่นที่ดิน ที่ฝุ่นที่ดินลาย โอ้ อยู่ดีๆพี่น้องมาเห็นท้องป่าอีกแล้วป้าเฮ้ยกล้วยง่าวเฮ้ย คอยฮักกระเทียนมันแก่หรือยังเนาะนี่เนาะ น้ำมันมาแล้ว
แก่บ่จ๊ะแก่แล้ว
เออบุพากันเห็น
ยัง
ฉันแก่แล้วเนาะ
อันนี้พระพิษของน้ำบ่
แม่น
อืม
บุพากันเห็นให้ก็สิมาเห็น
กล้วยสุกเขียวพี่น้องเอ้ย
อ้าวโทษพักทำที่บ่อันนี้ร้อย
แม่น พักตำลึงพักตำลึงเราบ่ถั่วหัวมันนะผม พักตำลึง โทนะน้ำค่ะอันนี้น้ำค่ะอีกแม่นกูงงเนาะ
โอ้
งงมาไข่ใส่ นี่นะเฮ้ยหน้าปาก
อืมหาบ่เห็น แม่จื้นกับน้องนัดพี่น้อง มันปะนัด
เห็ดพ่อเลยนะ
แม่จื้นกับปะนัดนะ มาหาเฮ็ดพี่น้องเอ้ย สิลงมาหาเฮ็ดว่าซั่นพากันมาจอบลานมาหาเฮ็ด
เอาถูกนะ เออเก็บเหงามาอยู่
ยังบ่ได้ไปฮอดป่าเฮ็ดซะพี่น้องเอ้ย
แม่นก็เป็นอย่างจืดนี่โอ้ยบ่ไหวกันเลยเนาะ ก็มาบัก
<laughs>
จะเอาใส่แล้วก็ตอกเล็กตะปูนี่
ไกลๆเลยพี่น้องเลย อืม
เราสิมาเคลียร์ใบตองหาเฮ็ดมาเคลียร์ใบตองเมียนเฮือนซะบัด
ตอกเล็กตะปูใส่
อืม
บ่ได้เมียน
อันนี้กันบ่เป็นตาแล้วกันเอาออก
บ่ได้หาเฮ็ดซะบัด
เอาไปกิน พี่น้องเบิ่งกับว่าเป็นหูเป็นตานะพี่น้องเนาะ ตัดทิมเบิดนี่บ่มีหง
อันนี้กระปุกผ้านี่มันไปทางไหน
บ่จักบ่มี เอาเลยพี่น้องคลิปนี้น้องคำแสดงลาพาจากพี่น้องไปก่อนเด้อฝากเบิ่งฝากส้มต่อไปพี่น้องเอ้ย ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไม่ได้เด้อสบายดีพี่น้อง
นี่คือปลามันตายเบิดนี่